สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับช่องของน้องบอลเทคกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะบั้นเกม Coin Master นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด spin สี่ร้อยแปดสิบ spin นะครับ โอเคครับ ที่ผมเกมที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะเปิดให้ได้พัน spin ผมมือผมได้นะครับ แต่ผมไม่ได้อัดคลิปครับผมเสียใจมากเลยตอนนั้นครับ ผมไม่อยากผมไม่ได้เปิดคลิปครับ โอ้เสียดายมากครับ โอเคครับ วันนี้เราวันนี้เรามาให้ ฟ็อกซี่อาหารของฟ็อกซี่ก่อนนะครับแต่สีเขียวเช่นเดิม โอเคครับ เราจะมาเริ่มมาประมาณเดี๋ยวนี้กี่ spin นะ ห้าสิบ spin ครับอืม ผมเอาประมาณอ่ะยี่ยี่ห้าก่อนนะครับ โอเคครับ เฮ้ยยี่สิบกันดีกว่า อ่ะเปิดประเดิมสิบไปครับเฮ้ยห้าไปครับ อืม ไปครับสองรอบ โอเคครับ ไปต่อไปสิบครับ ตีอืม เราจะมาตีบ้างของฝรั่งก็ได้นะครับ โอเค ไม่ได้เสียว่าอะไรนะครับ ติดโลครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ อืม เฮ้ย มันมีบวกผู้พิเศษพอดีเลยครับท่านผู้ชม อืม ได้ต่อแล้วครับ เบาเสียงหน่อยครับ ดัง <laughs> ดังครับ ดังเสียงดังมาก โอเคครับเล่น spin อีกห้าร้อยนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชมน้องครับ ผมขอปรับเป็นห้านะครับ เดี๋ยวได้พอดีนะครับ โอ้ยเขาปล้นบ้านผมครับไอ้ไอ้นี่เพื่อนผมครับไอ้พีมครับเพื่อนผม ปล้นบ้านผมครับ ขอคงขอยี่สิบไปครับสิบห้าครับ ผมขอแค่ตีบ้านนะครับตอนนี้ โอเคครับโทรมาว่าครับดีครับ ต่อครับต่อครับ ผม โอเคครับเราต้องปรับเป็นหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาภารกิจของเราจะมาเอาห้าร้อยสปินนะครับ โอเคครับ เลยครับ ครับเราวันนี้เรารีบเร่งหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ ผมอัดคลิปวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ผมกินเจด้วยนะครับ โอเคครับ สวยครับ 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 ค้อนมาแล้วครับ เอ้าทำไมค้อนผมไม่มาล่ะครับ เอ้าเขาโกงผมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเป็นร้อยล้านนะครับโอ้ผมสร้างบ้านหน่อยดีกว่า โอเคครับผมขออนุญาตนะครับ น่าจะนานนะครับเพราะ ใครเบื่อก็ข้ามคลิปได้นะครับ ผมขอสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนปล้นบ้านผมครับเพราะผมยังเพิ่งมาเล่นแล้วทีนี้ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่มีช่วงเวลาอัดคลิปเลยครับ ตอนนี้ผมอัดตอนเย็นนะครับเมื่อวันที่ วันที่สิบเอ็ดนะครับเดือนตุลาคม เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับที่ผมอัดคลิปนะครับ โอเคครับไปกันต่อครับ เอาไปกันต่อแบบรีบๆเลยนะครับ นี่ครับคนคนตำบลบ้านผมฮะ รีบๆนะครับ ไปยี่สิบห้าครับ วันนี้ผมจะเอาให้หมดเลยนะครับสปินครับผมเชื่อท่านผู้ชมครับ อืม ที่ผม ผมต้องคลิปนี้ผมว่าน่าเกลือนะครับ ผมว่าเกลือมากเลยนะโอเคครับมาบล็อกกันได้ครับ ผมคลิปนี้ผมเกลือมากเลยครับท่านผู้ชม ค้อนมาครับค้อนปล้นโอ้โหแล้วปล้น สามแสน ปุ๊บแสน แสนหนึ่งเองครับ ไม่เป็นไรครับ สิบเอ็ดล้าน อืม อุ้ย อุ้ยเขาปล้นไปสี่ล้านครับ นี่ห้าล้าน เขาปล้นผมมีสี่ล้านครับผู้หญิงด้วยเนี่ย ไปครับต่อครับท่านผู้ชม ต่อครับต่อ ต่อเลยครับ เฮ้ยผมไม่ได้ตีเลยครับผู้ชมโอ้โห ผมเกลือจริงๆนะครับคลิปนี้ จริงๆนะครับผมเกลือมากเลยเนี่ยครับท่านผู้ชมโอเคครับผมผมผมรับโปรดให้ดูนะครับ ไปครับ ดูคันนะครับอุ้ย ไปกด อะไรเนี่ยครับโอเคผมขอโทษด้วยนะครับโอเคครับไปครับ โอเคครับ เท่าไหร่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  ล้านห้าครับ อ่าก็ดีครับไม่เป็นไร ผมเกลือนะครับคลิปนี้ผมเกลือมากเลยครับต้องผู้ชม ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวใครก็ได้ครับโอเค ผมมาสร้างบ้านก่อนดีกว่าครับ ผมได้บ้านผมไปแล้วครับ นี่ครับ ไปครับ ก็ ต่อไปด่านที่สามสิบแปดทรราชน้ำมันนะครับต่อไปด่านนี้ฮะ สร้างบ้านให้คนดูอีกนิดนึงก็ได้ครับผมต่อเดี๋ยวผมต่อให้ครับเอาต่อสร้างบ้านให้เลย โอเคครับเผื่อคนไม่มีอะไรดูนะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเท่าโอ้ยเพื่อนผมขโมยตังค์ผมเป็นล้านห้าสิบล้านห้าโอ้โหคนนี้ตังค์ผมเหลือสองแสนสามเลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับใครใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมดูครับดูคนนี้ครับที่ผมจะปล้น พอคนนี้สามล้านหกครับ คนที่ชื่อด้วยนะครับคนนี้ครับสามล้านหกครับ แล้วคนเมื่อกี้สามแสนครับโอ้ครับมันไม่ได้แตกต่างอะไรครับท่านผู้ชม โอเคครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นแบบนี้ให้ให้ดูนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ